ก็มีหลากหลายเทคนิคนะครับอาจารย์ครับอาจารย์ก็ลองดูนะแล้วก็
Bring that ass back like a boom.
แล้ว
โอเคนะคะ กลับมาที่ classification กันเนาะก็คือเป็นหัวข้อเรื่องการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต ซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะของ taxonomy ก่อนหน้านี้เราเรียนอะไรนะ เรียน nomenclature ใช่ไหมคะ identification และหัวข้อสุดท้ายคือ classification เป็นเรื่องของการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตทำไมเราต้องจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิต เราจะเลือกของที่คล้ายๆกันนะคะมาอยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มใหญ่ๆ แล้วไล่เป็นตะแกรงร่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆกลายเป็นเล็กที่สุด นะจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเดียวนั่นแหละก็คือเป็นสปีชีส์นั่นเอง นี่คือลำดับขั้นในการจัดหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิตนะเราจะเห็นว่ามีทั้งหมด 7 ลำดับขั้นด้วยกันเนาะใหญ่ที่สุดเลยคือ Kingdom เขาก็จะมีชื่อของเขาอะใช่ไหม Animalia นะคะใช่ไหม Plantae อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราจะได้เรียนอันแต่ละ Kingdom อะค่ะหมดเลยครบหมดเลยในหลังจาก Taxonomy 3 ไปนะคะ ทุกคนก็จะได้เริ่มได้เรียนไวรัส Monera Protista Fungi Plant และ Animal ไล่ไปเดี๋ยวไปเจอจันนิวไปเจออาจารย์ติ้งแล้วกลับไปเจออาจารย์ป่าย่อยของอาณาจักรนะคะ เราก็เรียกว่าไฟลัมนะไฟลัมเนี่ยจะพูดแล้วก็เรียกในตระกูลของพวกสัตว์ นะคะ แล้วก็พวกแบบ Animal ทั้งหลายอ่ะโปรตีสาย Animal อะไรพวกนี้เขาก็จะเรียกไฟลัมหมดแต่ว่า Division เนี่ยเขาจะเรียกในสายที่เป็นสายพืชอะ ยามไหนจะใช้ไฟลัมยามไหนจะใช้ Division มันจะมีหลักการของเขาอยู่นะว่าเขาอยู่ฝั่ง plant หรือเขาอยู่ฝั่ง animal นั่นแหละนั่นแหละนะคะเช่นสาหร่ายอย่างเงี้ยสาหร่ายใช้ division หรือไฟลัมคิดว่า สาหร่ายใช้ division ต่อไปเล็กกว่าไฟลัม ลงมาอีกเราเรียกว่า class ต่อไปเป็น order order ก็จะย่อยกว่า class เล็กลงไปอีกเนอะโชคดีที่ระดับม.ปลายเราไม่จำเป็นต้องเรียนถึง order คือ order family แล้วก็ genus เนี่ยแบบที่เราจะต้องเรียนต้องท่องเนี่ยนะคะ อันนี้จะอยู่ระดับ มหาวิทยาลัยละ สมัยจันเรียน plant taxo ตอนปี 3 ปี 4จันก็ต้องท่องชื่อ family ของ plant ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะ และ finally ที่สุดก็คือชื่อ species นะ ซึ่งก็เราก็ได้เรียนในเรื่อง nomenclature ไปแล้ว เราลองมาดูตัวอย่างนะลำดับขั้นนะคะของสิ่งมีชีวิต3ตัว ตัวแรกเนี่ยเป็น bobcat นะตัวที่ 2 เป็น lion แล้วก็ตัวที่ 3 เป็น fungi จะเห็นว่า fungi เนี่ยอยู่คนละ kingdom กันเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะเราจะเห็นว่า bobcat กับ lion เนี่ยอยู่ animalia เหมือนกันเลย แต่ว่า fungi ก็เป็น อีก kingdom หนึ่งแยกออกไปเลยเนาะเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบ เราก็แยก fungi ออกไปได้เยอะๆแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูนะ เราลองมาดู compare bobcat กับ lion ค่ะเขาอยู่ไฟลัมเดียวกันชื่อว่า Chordata คือพวกสัตว์มีกระดูกสันหลัง นะคะเราไม่เรียกว่า division Chordata นะเราต้องเรียกว่า phylum Chordata นะคะโอเคแล้วก็ class คือ Mammalia คือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเหมือนกัน order ของเขาเนี่ยคือ Carnivora Carnivora คือสัตว์อะไรคะสัตว์ที่กินเนื้อสัตว์เป็นอาหารใช่ไหมนะคะ family ของเขาคือ Felidae Felidae เนี่ยก็คือ สังเกตสัตว์กลุ่มนี้ค่ะจมูกของมันน่ะจะมีจมูกใช่ไหมแล้วก็มีโค้งออกไปที่ปากเนี่ยเห็นว่ามีจมูกแล้วโค้งออกไปที่ปากแล้วก็มีหนวดตืดๆเนี่ย เนาะแล้วก็มีหูใช่ไหมสองหูเงี้ย เป็นลักษณะของพวกตระกูล Felidae แหละมีความเป็นผู้ล่ามีความแบบว่ามีจมูกแบบนี้ซึ่งไม่มีในสัตว์ชนิดอื่นนะคะแต่ว่า Bobcat กับ Lion ก็จะมาต่างกันที่ระดับ genus ก็คือเป็นคนละ genus กันนะคะ Bobcat เนี่ยจะเป็น Lynx ใช่ไหมคะแล้วก็ Lion เนี่ยเป็น Panthera แล้วชื่อสปีชีส์ของเขานะก็เป็น Lynx rufus นะคะกับ Panthera leo นะ leo ก็รู้เลยว่าเป็นเจ้าป่าใช่ไหม ถ้าเรามาดูตระกูล Fungi ล่ะเป็นยังไงนะคะ Fungi kingdom Fungi เนาะไฟลัมของเขานะอันนี้เป็นไฟลัมนะคะ Basidiomycota อย่างไรเดี๋ยวตอนเรียน Fungi ทุกคนจะได้จำชื่อนี้แน่นอนนะคะ class Homobasidiomycetae โอ้จะเห็นว่ามันมี Basidio เหมือนกันเลยแต่ว่ามันเป็น Basidiomycetae ด้วยเราจะไม่ได้เรียนถึงระดับคลาสนะคะเราจะเรียนถึงแค่ระดับไฟลัมแหละเนาะแล้วก็ Order Agaricales นะ Capricii Coprinus แล้วก็ Coprinus comatus เราจะเห็นสังเกตนิดหนึ่งชื่อ Family ค่ะลงท้ายด้วย AE เห็นไหมคะ AE AE ต่อไปมาดูเรื่องของ หลักเวลาที่เราพูดถึงการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตอะค่ะเราจะใช้หลักการทางคณิตศาสตร์ตัวหนึ่งที่มาช่วยและทำให้เราจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต แยกออกจากกันได้อย่าง separately นะคะ การจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตเนี่ยเราจะเนื่องจากมันเป็นตะแกรงใช่ไหมตะแกรงของเราไม่ควรจะมี intersection เลยคือมันต้องเป็น2วงที่มันแยกออกจากกันไปเลยอะค่ะมันจะทำให้เราได้ dichotomous key choice ที่1กับ dichotomous key choice ที่2แต่ถ้าเรามี intercept ปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มแยกกันไม่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้น seg แบบนี้นะที่เป็น intersection อาจจะถูกเอามาใช้ไม่ได้เดี๋ยวเรามีตัวอย่างแบบฝึกหัดให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมเซตใน classification มันควรจะต้อง separate ออกมาอย่างชัดเจนนะคะมีในการบ้านแน่นอนเราอธิบายอย่างนี้ก่อน Linnaeus ก็คือเป็นนัก taxonomy เนาะ Linnaeus เป็นบิดาของวิชา taxonomy ใช่ไหมเขาก็ควรจะเป็นคนที่ตั้ง classification เป็นคนแรกนะคะแต่สมัยนั้นเนี่ยเราเจอแค่สิ่งมีชีวิตตระกูลพืชกับสัตว์เนื่องด้วยความสามารถของกล้องจุลทรรศน์ของเราน้อยแล้วเราก็เข้าใจมันน้อยเราก็จะมีแค่ พืชและสัตว์แค่นั้นเองมีอยู่2 kingdom เนาะแต่พอในสมัยของ 1,800 กว่าๆเนี่ยช่วงชาลดาร์วินหรือว่าเอิร์นแฮกเกลเนี่ยนะคะจริงๆแล้วแฮกเกลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแฟนคลับตัวยงของชาลดาร์วินเลยนะแล้วก็นำเอาแนวคิดของชาลดาร์วินเข้าไปในเยอรมันนะคะเพราะแฮกเกลเนี่ยเป็นหมอเยอรมัน แล้วนั่นแหละค่ะมันก็นำไปสู่ Many things เนาะเดี๋ยวเทอมหน้าอาจารย์สอนว่ามันแล้วเข้าไปสู่เยอรมันแล้วมันแย่ยังไงนะคะทีนี้โปรติสคืออะไรโปรติสคือ kingdom ที่ มันเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวใช่ไหมคะแต่ว่า มันอาจจะแบบบางตัวอย่างเช่นยูกลีนาอย่างเงี้ย คือเคลื่อนที่ได้มี flagella แต่ว่าสังเคราะห์แสงได้ด้วยถามว่ายูกลีนาจะเป็นอะไรเป็นพืชหรือเป็นสัตว์ แรกๆมันก็แบบ เป็นพืชละกันเพราะสังเคราะห์แสง เฮ้ยแต่ว่ามันเคลื่อนที่ได้ด้วยนะมันก็เป็นสัตว์ได้สิคืออะไรแบบนี้ที่ตกลงกันไม่ได้เขาบอกว่าก็ทิ้งลงถังขยะเลยถังขยะอันนั้นก็คือโปรตีนอ่ะคือถ้ามันเป็นยูคาริโอตที่แบบมีคุณสมบัติก้ำกึ่งหรือนะคะเป็น single cell โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะก็ให้เขาเป็นโปรติสตาไปก็แล้วกันแต่ว่าโปรติสตาจะเป็นยังไงเกณฑ์มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปเรียนกับอาจารย์มิวนะนะคะทีนี้มา 1930 คืออีกประมาณสัก100 กว่าปีถัดไปเนี่ยค่ะก็มี เริ่มบอกว่าแบ่งเป็นโปรคาริโอตกับยูคาริโอตดีไหมของชัตตันแต่ว่า แนวคิดของชัตตันก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะคะแต่ว่าคนที่ได้รับความนิยมกลับเป็นโคบแลนด์ในปี 1956 ที่แบ่งออกเป็น4 kingdom ก็จะมีมาริราโปรติสตาพืชแล้วก็สัตว์ถามว่าตั้งแต่ชัตตันมาถึงโคบแลนด์เนี่ยสิ่งที่เขาเจอคืออะไรคะเรารู้จัก แบคทีเรียมากขึ้นเรารู้ว่าแบคทีเรียก่อให้เกิดโรคนะคะแล้วก็เราก็เริ่มจัดจำแนกแบคทีเรียได้เนาะแล้วเราก็มีวิวัฒนาการทางด้านการแพทย์มากขึ้นนั่นเองนะเราก็แบ่งเป็น4 kingdom นะคะ Monera Protista พืชแล้วก็สัตว์ เนาะ ทีนี้ในปี 1969 นะคะคนนี้แหละ วิตเตเกอร์เป็นคนที่อาจารย์ได้เรียนในสมัยที่อาจารย์เรียนอยู่ม.ปลายเนี่ยอาจารย์เรียนหลักสูตรของวิตเตเกอร์ 1969 นะก็คือแบ่ง kingdom ออกเป็น5 kingdom ค่ะ Monera Protista Fungi พืชแล้วก็สัตว์ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะจัด fungi อยู่ในพืช หรืออาจจะจัด fungi อยู่ในสัตว์ หรืออาจจะเป็นโปรติสอะไรอย่างเงี้ยออกมาค่ะแต่ว่า fungi ค่ะมันเป็น decomposer อ่ะมันเป็นผู้ย่อยสลายอย่างเดียวมันผลิตอาหารก็ไม่ได้ มันจะถือว่าเป็น heterotroph ก็ไม่เชิงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะมันย่อยสารอินทรีย์แล้วกลายเป็นสารอนินทรีย์ได้ด้วยเราก็เลยตั้งไฟลัมใหม่ kingdom ใหม่โทษทีค่ะ kingdom ใหม่ให้กับ fungi เป็น kingdom Fungi นะคะ แต่จริงๆ fungi อาจ ที่ทุกคนคิดว่ามีความใกล้พืชหรือสัตว์มากกว่ากัน น่าสนใจนะคะอ่ะทีนี้นะคะถัดไปปี 1977 เนาะก็แล้วก็ปี 1990 เนี่ยคนนี้มามี เขาเรียกว่ามีบทบาทมากขึ้นนะคะชื่อว่าคาร์ลฮูสเนาะคาร์ลฮูสเนี่ยเริ่มแบ่งสิ่งมีชีวิตออกเป็น6 kingdom เพราะว่าเราเจอแบคทีเรียโบราณที่เรียกว่า Archaebacteria นะคะและ Archaebacteria เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะสอนต่อว่ามันมีความพิเศษยังไงมันมีความก้ำกึ่งระหว่างความเป็นยูคาริโอตกับโปรคาริโอตแล้วเราก็ รู้จักมันมากขึ้นแล้วเราก็ต้องแยกออกมาเป็นอีก kingdom เพราะมันไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตใดเลยใน 5-6 อาณาจักรที่เราพูดถึง นะคะ แต่ว่า 6 kingdom เนี่ยก็ไม่ได้รับความนิยมมากนะจนปัจจุบัน เนอะถ้าเป็นหลักสูตรสสวทอันใหม่นะคะเราก็จะจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตเป็น three domain of life แทน three domain of life มีอะไรบ้างก็จะมีกลุ่มแบคทีเรียที่เป็น Eubacteria หรือแบคทีเรียปัจจุบันนะคะกับ Archaebacteria ที่เป็นแบคทีเรียโบราณแล้วก็ Eukarya ก็คือเป็นพวกยูคาริโอตทั้งหมดที่เราพูดถึงไม่ว่าจะเป็นโปรติสตา fungi พืชแล้วก็สัตว์ รวมแล้วเป็น three domain of life ในนี้เราจะไม่เห็นไวรัสเลยเพราะว่าไวรัสเราไม่ถือว่าเป็นเซลล์แล้วก็เราก็ไม่จัด นะคะอยู่ในกลุ่ม แบบนี้แต่ว่าถ้ามี kingdom ของเขานะ kingdom ของไวรัสก็คือเรียกว่า Viridae นั่นเองนะคะ Viridae นั่นเองนะคะ แล้วถามว่า ถ้าเขาถามว่าปัจจุบันนะแนวคิด taxonomy ของใครที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดนะแล้วก็ใช้ในหลักสูตรปัจจุบันเวลาไปสอบ entrance เนี้ยก็ต้องบอกว่า Carl Woese นะคะไม่ใช่วิตเกอร์แล้วนะวิตเกอร์นี่สมัยอาจารย์แล้วนะมัน20กว่าปีที่แล้วแล้วสมัยเราเนี่ยคือ Carl Woese นะคะชื่อของ concept ของวิตเกอร์ก่อนเขาเรียกว่า Whittaker Five Kingdom Tree นะเราจะเริ่มเห็นหลักการก็คือว่าเขาบอกว่า Monera เนี่ยเป็น base นะเป็นฐานที่ทำให้เกิด evolution ของ Protista แล้ว Protist เนี่ยมันก็จะมีอยู่3สายใช่ไหมก็คือ Protist animal like Protist นะคะ plantae Protist นะแล้วก็ Protist like fungi Protist like plantae แล้ว3สายเนี่ยก็แยกพัฒนาขึ้นไปเป็นพืชเป็น fungi แล้วก็เป็นสัตว์แนวคิดของวิตเกอร์ค่อนข้างได้รับการยอมรับในช่วงนั้นนะพอสมควรเลยนะคะหลายสิบปี จนกระทั่งมาถึงแนวคิดของคาร์ล ฮูชในปัจจุบันที่เราเริ่ม มีเครื่องมือทางด้าน DNA identify สิ่งมีชีวิตด้วยสารพันธุกรรมแล้วเราเริ่มเห็นความใกล้เคียงของสิ่งมีชีวิตมากขึ้นแล้วเอาเรื่อง DNA นะ Central Dogma พวกนี้มาใช้ในการจัดจำแนกนะมันก็เลยเกิด Three Domain of Life ขึ้นมาเรียกว่า หลักสูตรเก่าหรือถ้าหนูไปดูหนังสือเก่าเนี่ยหนูจะเห็นการแบ่งของวิตเกอร์แต่ปัจจุบันไม่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่หนูใช้อยู่ปัจจุบันเลยล่าสุด เนาะแล้วก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะแม้แต่ในแคมเบลเองก็ตามก็จะเป็น Carl Woese Three Domain of Life นี่แหละที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในปัจจุบันนะคะก็จะเป็นแบคทีเรีย เนาะเป็น Archaebacteria แล้วก็เป็น Eukarya นะคะ Eukarya ก็จะมี Animal Fungi Plant แล้วก็ Protist เวลาอาจารย์สอน taxonomy เนี่ยเด็กๆจะชอบบอกว่าอาจารย์ติ้งหนูไปอ่านหนังสือหลายเล่มแต่ละเล่มทำไมแบ่งไม่เหมือนกันเลยนัก taxonomy หลักการก็ไม่เหมือนกันเลยต้องบอกว่า taxonomy เป็นศาสตร์ที่แบบว่าหลากหลายมากแต่ถามว่า ถามว่าเวลาทำข้อสอบ เช่นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยยึดหนังสือไหน ก็ต้องยึดหนังสือสสวท ถูกไหมคะเพราะหนังสือสสวทก็คือเป็นหนังสือหลัก ตามนั้นแล้วซึ่งอาจารย์ก็จะสอน follow up แบบนั้นนะคะหรือถ้าเป็นสอบทั่วๆไปของโลกเราก็ยึดแคมเบลเป็นหลัก โอเคป่ะแต่ว่าหนังสือทั่วๆไปอื่นๆนะคะถามว่าอ่านได้ไหมอ่านได้หนังสือพี่เต้นอย่างเงี้ยก็อ่านได้แต่ว่าต้องดูก่อนว่า เขาถูกต้องตามที่หลักสูตรต้องการหรือเปล่านะคะแต่สำหรับของอาจารย์ก็ยึดตามที่อาจารย์สอน นะ บางทีการแบ่งแบบนี้มันพูดว่าถูกหรือผิดยากนะคะจะบอกว่าอาจารย์ติ้งสอนผิดก็ไม่ได้เพราะอาจารย์ติ้งสอนตามตำราบางตัว จะบอกว่าเขาผิดก็ไม่ได้เพราะเขาก็ follow up ตามตำราบางตัวดังนั้นดูดีๆว่าการสอบที่เราจะสอบเนี่ยมันต้อง follow up อะไรแล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องตามนั้น โอเคเนาะแต่ถ้าอาจารย์สอนผิดจริงๆก็บอกอาจารย์ได้เพราะว่าบางครั้งมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วหรืออัปเดตมากกว่านี้ก็ได้อะค่ะมันไม่มีความรู้ที่เป็น fact ที่ตายตัวสำหรับ taxonomy เพราะมันคือการ classify by human เลยอะมนุษย์ตั้งเกณฑ์ขึ้นมาแล้วก็แบ่งกันเองเงี้ยเปลี่ยนเรื่อยๆเลยเอาจริงๆแล้วนะคะแต่ที่เราสอนมาก็คือยอมรับมากที่สุดแล้วเอาไปใช้มากที่สุดนั่นแหละเขาบอกว่าการแบ่งแบบ three domain of life เหมือนที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้ก็คือ based on genetic sequence data โดยเฉพาะ ribosomal RNA ทีนี้โดเมนแบคทีเรียเป็นยังไงนะเขาก็บอกว่ามันก็คือ kingdom Monera นั่นแหละค่ะแล้วก็เขาเรียกว่า eubacteria คือแบคทีเรียในปัจจุบัน เนาะนะคะปัจจุบันก็ยังมีอยู่นั่นเองนะคะแล้วก็ยัง evolution by time to time เนาะอันที่สองคือโดเมนอาร์เคียเนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็คืออาร์เคียแบคทีเรียนะคะในปัจจุบันถามว่าอาร์เคียแบคทีเรียมีไหมมีนะ มีนะคะแต่อาจจะอยู่ในพื้นที่ที่แบบหายากหน่อยเช่นใต้ท้องทะเลลึกหรือบริเวณภูเขาไฟร้อนๆ extreme เขาเรียก extreme environment นะคะแต่ว่ามันน่ะมีมานานแล้วหลายพันล้านปีแล้วตั้งแต่อดีตปัจจุบันก็ยังอยู่ได้เนี่ยอันนี้คือแบคทีเรียโบราณนะคะแล้วกลุ่มสุดท้ายก็คือพวกยูคาริโอตซึ่งเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วถ้าดู in detail เนี่ยนะคะเราก็จะเห็นรายละเอียดของกลุ่มย่อยๆนะของยูคาริโอตแบคทีเรียใช่ไหมคะแล้วก็อาร์เคีย อาร์เคียจะยกตัวอย่างแล้วกันเพราะเราไม่ค่อยรู้จักเนาะอย่างเช่นฮาโลแบคทีเรียก็คือเป็นแบคทีเรียที่ทนความเค็มได้ดีนะคะเมทานโนแบคทีเรียนี่เป็นแบคทีเรียที่แบบว่า สามารถจะ digest พวกเมทานโนเจนเราก็ได้ออกมาเป็นมีเทนอะไรประมาณนี้เนาะหรือ Thermoplasma ก็คือทนความร้อนได้ดีซัลโฟโลบัสก็เกี่ยวข้องกับการปล่อยก๊าซซัลเฟอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่เราจะเห็นว่าแต่ละ condition ที่พูดมาเนี่ยโอ้โหเป็น condition ที่แบบว่าค่อนข้างจะเป็นไงนะร้อนบ้างละเค็มบ้างละนะคะมีซัลเฟอร์บ้างละมีมีเทนบ้างละเป็น extreme environment จริง อยากรู้จักอาเคียมากขึ้นไหมอ่ะ โอเคถ้าอยากรู้จักเรามารู้จักอาเคียกันนะคะเขาบอกว่าอาเคียอันดับแรกเลยนะมันเป็นแบคทีเรียจะเกิดขึ้นบนโลกนี้ด้วยซ้ำไปนะคะเป็นแบคทีเรียดึกดำบรรพ์และสันนิษฐานว่าเกิดมาก่อนพวกเราเมื่อหลายพันล้านปีก่อนแล้ว 2,000 3,000 ล้านปีที่แล้วนะคะแต่ถ้าเป็นแบคทีเรียหรือยูแบคทีเรียเนี่ยเป็นแบคทีเรียยุคใหม่ที่ใช้ออกซิเจนในการเจริญเติบโตเหมือนเราเนาะก็จะมีกระบวนการหายใจระดับเซลล์อะไรเงี้ยยูเคยาเนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งมีชีวิตชั้นสูงนะมีอวัยวะหุ้มภายในของเซลล์นะคะได้แก่สัตว์พืชราแล้วก็โปรโตซัวนะ ทีนี้ เขาก็พยายามจะเปรียบเทียบเนาะความเหมือนแล้วก็ความแตกต่างนะคะของอาเคียกับแบคทีเรียทั่วๆไปโอเค เดี๋ยวเราค่อยๆดูไปทีละอันแล้วกันนะอย่างแรกคือเยื่อหุ้มเซลล์ก่อนเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยนะคะของแบคทีเรียจะเป็น lipid ester link ส่วนอาเคียจะเป็น ether link จำเอสเตอร์กับอีเทอร์ได้ไหมม.5 ยังไม่ได้เรียนนะต้องเรียนม.5 เทอม2นะคะงั้นเดี๋ยวเราขอดูนิดนึงนะถ้าเกิดว่าเป็นแบคทีเรียจะเห็นว่าเอสเตอร์คืออะไรคะ R C O O R ถ้าใครเรียน organic chem มาแล้วเนาะมีคาร์บอนมีออกซิเจน2ตัวค่ะมีคาร์บอนมีออกซิเจน2ตัวแล้วก็ประกอบไปด้วย R R แบบนี้ค่ะหมู่แบบนี้เราเรียกหมู่ฟังก์ชันเอสเตอร์แต่ถ้าเป็นอาเคียค่ะมันเป็น R C O R นะเนาะอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเพราะว่ามันยังอยู่ใน condition ที่ไม่มีออกซิเจนนะ ทำให้ไม่สามารถจะดึงออกซิเจนเข้ามาอยู่ในเยื่อหุ้มเซลล์ได้นะออกซิเจนของอาเคียก็เลยมีน้อยกลายเป็นแค่ R O แล้วก็ R แค่นั้นเองเนี่ยแบบนี้เราเรียกความแตกต่างอันแรกเลยนะคือเยื่อหุ้มเซลล์ โอเคป่ะย้อนกลับไปสไลด์เมื่อกี้นะคะ นอกจากนี้นะเขาบอกว่าแบคทีเรียทั่วๆไปใช่ไหมบางชนิดมันเกิด photosynthesis ได้เช่นพวกไซยาโนแบคทีเรียหรือแบคทีเรียอื่นๆแต่ว่าอาเคียเราไม่เคยพบเลยว่าสามารถสังเคราะห์แสงได้ นะคะเท่าที่เจอตอนนี้ยังสังเคราะห์แสงไม่ได้เลยเนาะและอาเคียใช้เมทไทโอนีนเป็น tRNA initiator เหมือนยูคาริโอต ถ้าเราจำเรื่อง Central Dogma ได้นะลำดับเบสอันแรกมันต้องเป็น AUG ใช่ป่ะ AUG ก็คือเป็นเมทไทโอนีน ถูกไหมคะซึ่งอาเคียเนี่ยมันเป็นแบคทีเรียใช่ป่ะมันควรจะใช้ F เมทไทโอนีนนะในการเป็นสารตั้งต้นของการ translation แต่ไม่ใช่ค่ะมันกลับใช้เมทไทโอนีนนะคะเป็นยังไงนี่ปกติแล้วสิ่งมีชีวิตที่เป็นยูคาริโอตเนี่ยนะคะ เบสกลุ่มแรกก็คือเป็น AUG นะคะแล้วก็ใช้เมทไทโอนีนก็คือเป็น amino acid ตัวแรกของทุกๆโพลีเปปไทด์ ที่เราสังเคราะห์ขึ้นในลำดับ RNA นะคะแต่ถ้าเป็นแบคทีเรียเนี่ยเขาจะเรียกว่าใช้อันนี้ค่ะ F methionine คือมีหมู่เนี่ยค่ะ CHO ตัวนี้เติมเข้าไปเราเรียกว่า N-formyl methionine ถ้าเป็นแบคทีเรียเป็นพวกมอนาราเนี่ยจะใช้แต่ฝั่งขวามือนี่หมดเลยถ้ายูคาริโอตจะใช้แบบฝั่งซ้ายมือแต่ปรากฏว่า อาเคียเนี่ยมันใช้เมทาโอนีน ไม่ได้ใช้ S-methionine เหมือนแบคทีเรียทั้งที่เราเรียกมันว่าแบคทีเรียก็ตาม เนาะเขาก็เลยบอกว่าอย่างเงี้ยจะจัดมันอยู่เป็นยูโปรคาริโอตไม่ได้แล้วนะเพราะมันมีความก้ำกึ่งระหว่างโปรคาริโอตกับยูคาริโอตนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเอาอาเคียไว้ตรงกลาง ใช่ป่ะฝั่งหนึ่งเป็นแบคทีเรียฝั่งหนึ่งเป็นยูคาริโอตแล้วก็ใส่อาเคียไว้ตรงกลาง นะเป็นความรู้ใหม่เนาะที่ทุกคนอาจจะไม่เคยรู้ นะคะและถ้าเราใส่ยาปฏิชีวนะพวกคลอแรมฟีนิคอลกานาไมซินสเตปโตไมซินเนี่ยไม่สามารถฆ่าอาเคียแบคทีเรียได้ค่ะเพราะมันไม่ sensitive คือมันไม่ตาย นะมันก็เป็นแบคทีเรียไม่ได้ไงเพราะว่าฆ่ามันไม่ได้ แต่ข้อดีคืออย่างนี้ค่ะอาเคียเนี่ยณปัจจุบันเราพบว่ามันยังไม่ก่อให้เกิดโรคในมนุษย์เลยคือไม่เป็น pathogen นะคะ เลย ดังนั้นก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่อนาคตไม่รู้นะคะตอนนี้เรายังไม่เจอว่าอาเคียเป็นพาหะของโรคใดๆสรุปว่านะคะอาเคียมีคุณสมบัติก้ำกึ่งระหว่างแบคทีเรียกับยูคาริโอตหลายๆอย่าง ใช่ไหมที่เท่าที่จะ list มาให้ดูแต่ว่าเขาก็บอกว่าไม่ใช่ว่าเอ้ยอาเคียมันจะอยู่ในสภาวะที่แบบว่าเป็น extreme habit เท่านั้นนะเพราะว่าในน้ำทะเลทั่วๆไปเลยนะเราพบว่านะคะเราเจออาเคียอยู่ประมาณ 20-30% ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนี่คือความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอาเคียแบคทีเรียที่อยากให้เข้าใจเนาะเพื่อ support three domain of life.